สวัสดีครับผม ZoLKoRn Vlog วันนี้ผมจะมาตอบคำถามเรื่องของการติดตั้งพัดลมเคส ซึ่งเป็นหนึ่งในประเด็นที่มีการถกเถียงกันค่อนข้างเยอะกับเรื่องที่ว่าเนี่ยติดพัดลมเป่าเข้าเยอะๆหรือดูดเข้าเยอะๆดีกว่า หรือติดพัดลมดูดออกหรือเป่าออกเยอะๆดีกว่า และโดยมากมักจะบอกกันว่าควรติดพัดลมให้ดูดลมออกจากเคสหรือว่าเป่าออกให้มากที่สุด เพื่อที่มันจะได้นำความร้อนหรือนำอากาศร้อนออกไปได้มากที่สุด และถ้าให้ผมตอบคำถามดังกล่าวนี้ตรงนี้แบบสั้นๆก่อนเลยคำตอบที่ได้ตามที่ว่าไปว่าดูดออกมากกว่าดีกว่าจริงหรือไม่คำตอบคือไม่จริงและไม่ถูกต้องเสมอไป รวมทั้งเป่าเข้าเยอะๆก็ไม่ได้ดีกว่า แล้วตกลงแล้วมันอย่างไรกันแน่ เรามาหาคำตอบกันนะครับ โดยวันนี้เรามาปูพื้นฐานกันก่อนเลยแล้วกัน เรื่องของการติดตั้งพัดลมเคส เบื้องต้นเริ่มต้นผมจะอธิบายให้เข้าใจก่อนว่า ในกรณีที่เราเป่าเข้าอย่างเดียวก็คือณจุดนี้ผมมีตัวอย่างมีจำลองว่าเคสนะรูปร่างทั่วไป มีพัดลมด้านหน้าหนึ่งตัวแล้วด้านหลังก็มีช่องให้ลมออก แต่ก่อนที่เราจะมาจินตนาการกันว่าเคสของเราเป็นประมาณแบบนี้หรืออะไรก็ตาม เรามาดูพื้นฐานดูเบสิก เบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องของพัดลมกับกล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ ตรงนี้ผมจำลองให้ดูว่าผมมีกล่องสี่เหลี่ยมหรือมีเคสที่ไม่มีทางออกเลย และติดพัดลมเพื่อเป่าเข้าอย่างเดียว มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โดยกรณีแบบนี้ สมมุติว่าเรามีพัดลมตัวนี้ สเปคของพัดลมเราวัดกันด้านนอกเลยว่ามันดูดลมเข้าไปหรือเป่าเข้าไปข้างในนี้ได้สูงสุดที่ สิบ cubic foot per min และนี่คือเราวัดด้านนอกก็เท่ากับว่าลมที่ออกมาด้านนี้ของด้านหลังพัดลม ก็จะเข้ามา สิบ ซี เอฟ เอ็ม เหมือนกัน ส่วนสเปคพัดลมจริงๆอ่ะจะเท่าไหร่อีกเรื่องหนึ่งตัวสเปคหากมันอยู่ลอยๆนะครับเป็นพัดลมที่อยู่ลอยๆมันอาจจะเป่าได้ถึง สามสิบ ซี เอฟ เอ็ม แต่พอมาติดตั้งแบบนี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อมันเป่าลมเข้าไปหรือดูดลมเข้ามาในกล่องตรงนี้ มันต้องเอาชนะแรงดันที่มันสร้างนะครับ พอลมเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายแล้วอากาศก็เต็มอยู่ในกล่องใบนี้ พอมันเต็มจริงๆและที่ผมเคยพูดถึงเรื่องของ static pressure ที่หน่วยเป็นนะครับเมตรน้ำหรือว่า เอช ทู โอ มิลลิเมตรอ่ะเดี๋ยวที่หน่วยเป็นมิลลิเมตร เอช ทู โอ ก็คือมิลลิเมตรน้ำหรือเมตรน้ำมันสร้างความดันได้เท่าไหร่จนมันไม่ไหวพอมันไม่ไหวเกิดอะไรขึ้นเมื่อไม่มีทางออกก็เท่ากับว่าไม่มีลมเข้าลมก็ไม่สามารถเข้าไปในเคสนี้ได้หรือเข้าไปในกล่องนี้ได้มันก็ตันอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือกรณีเป่าเข้าอย่างเดียวและมันจะเกิดอะไรขึ้นหากว่ากล่องใบนี้หรือเคสตรงนี้มีทางออก เรามีทางออกเล็กๆอ่าเป็นช่องเป็นตะแกรงแบบนี้ซึ่งเราทราบแล้วว่าเข้าที่นี่สิบนะครับและเมื่อมันสร้างความดันจนมันเต็มแล้วพอมันเจอทางออกลมตรงนี้อากาศที่อยู่ภายในก็พยายามหาทางออกหนีออกไปนะครับมันก็จะหนีออกไปโดยธรรมชาติเพราะอะไรเพราะว่าความดันที่แตกต่างกันเช่นว่าตรงจุดนี้นะครับมีความดันหนึ่ง พี เอส ไอ แล้วพอพัดลมตัวนี้สร้างได้เท่าไหร่อาจจะ หนึ่งจุดห้า พี เอส ไอ ด้านนอกมีความดันต่ำกว่าเหมือนที่เราเป่าลมเข้าไปในลูกโป่งแล้วพอเราปล่อยความดันภายในก็พยายามหนีออกมามันก็หนีออกมาที่นี่และในกรณีที่เรามองและเราวัดกันจริงๆนะครับว่าเข้าได้จากด้านนอก สิบ ซี เอฟ เอ็ม ออกที่นี่จะออกได้เท่าไหร่มันก็ออกได้ สิบ ซี เอฟ เอ็ม เหมือนกันแล้วทำไมมันถึงออก สิบ ซี เอฟ เอ็ม นะครับเพราะในเมื่อเราวัดด้านนอกมันเข้าไป สิบ แล้วมันมีช่องให้ออกมันก็ออกได้ สิบ เหมือนกันยกเว้นว่านะครับช่องตรงนี้น้อยมากมันอาจจะออกได้ ห้า สมมุติ ซี เอฟ เอ็ม และเมื่อเรามาวัดใหม่ถ้าออกได้ ห้า นะครับมันอาจจะเข้าได้ หก หรืออาจจะเข้าได้ ห้า หากว่าไม่มีการสูญเสียคือสิ่งที่ผมจะบอกตรงนี้ก็คือพูดง่ายๆว่ามันเข้าเท่าไหร่มันก็ออกได้เท่านั้นนะครับถ้ามันเข้า สิบ และช่องที่มันออกมากพอนะกับที่มันเข้ามันก็จะออกเท่าๆกันเพราะว่ามันไม่ได้ไปขังอยู่ที่นี่นะครับมันเข้าไปทีแรกเข้าไปสร้างความดันก่อนพอความดันมันเยอะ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 สุดท้ายมันก็พยายามหาทางออกถ้ามันออกได้ สิบ แสดงว่าขาเข้าก็คือเข้าไป สิบ ถ้ามันออกได้ ห้า ขาเข้าก็แสดงว่าออกได้ออกเข้าไปได้ ห้า เหมือนกันนี่คือกรณีของเป่าเข้าอย่างเดียวบางท่านอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่าผมมาอธิบายอะไรแบบนี้ทำไมไม่บอกไปเลยว่าเนี่ยติดตั้งแบบดูดออกติดตั้งแบบเป่าเข้าแบบไหนดีกว่ากันติดตั้งดูดออกเยอะๆเอาลมร้อนออกเยอะๆนะครับจริงๆแล้วที่ผมอธิบายไปตรงนี้ถือเป็นส่วนสำคัญมากที่เราจะได้เข้าใจหลังจากนี้ไปก็คือสรุปสั้นๆอีกรอบหนึ่งเรามีพัดลมที่เป่าลมเข้าไป วัดด้านขาออกนะครับ สมมุติว่านี่คือกล่องของเราที่มีช่องอยู่แค่นี้ ถ้าเราวัดขาออกได้ สิบ ซี เอฟ เอ็ม ขาเข้าก็แสดงว่ามันเข้าได้ สิบ เพราะถ้ามันออก ยี่สิบ มันจะเอาจากไหน เข้าแค่ สิบ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะออก ยี่สิบ แต่ถ้ามันเข้า สิบ มันมีความเป็นไปได้ว่าจะออก ห้า แต่ถ้าเอาในกรณีของในอุดมคติที่ไม่มีการสูญเสียที่ไม่มีอะไรเลย ออกเท่าไหร่ เข้าเท่านั้น เราต้องมองที่ออกก่อนนะครับ ซึ่งเราต้องมาวัดกันที่ตรงนี้ว่า เออ เนี่ยมันออกมา สิบ ก็แสดงว่ามันเข้า สิบ เพราะถ้ามันออก สิบ มันเข้ามา ห้า ไม่ได้ เข้ามา ห้า แล้วจะออกจากไหน สิบ มันต้องออก สิบ แสดงว่าเข้า สิบ ออก ห้า แสดงว่าเข้า ห้า แต่มีความเป็นไปได้ที่ออก ห้า แต่เข้า สิบ อันนี้ค่อยว่ากันในครั้งต่อไปนะครับ โดยเบื้องต้นให้มองง่ายๆว่าออกเท่าไหร่ มันก็เข้าเท่านั้น แล้วคราวนี้ต่อด้วยแบบออกอย่างเดียวนะ แล้วถ้าเกิดนี่นะครับ ในกรณีของเหมือนเดิม เรามีกล่องหรือมีเคสแบบเดิมนะครับ เราดูดออกอย่างเดียวก่อน เช่นว่าพัดลมตัวนี้สเปคเท่าไหร่ก็ตามช่างมันนะครับ จะ สิบ จะ ห้าสิบ ซี เอฟ เอ็ม cubic foot per min คือยิ่งเยอะยิ่งเอาอากาศออกได้เยอะ ถ้าเรามีกล่องตรงนี้ทึบๆ ที่ไม่มีช่องทางให้เข้าเลย เมื่อเราเปิดพัดลม พัดลมตัวนี้ก็พยายามที่จะเอาอากาศที่ขังอยู่ข้างในนะครับ ออกไป และเมื่อมันเอาออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนอากาศที่มีอยู่หมดไป เกิดอะไรขึ้นนะครับ เท่ากับว่าด้านในนี้จะกลายเป็นสุญญากาศ เพราะเราไม่มีช่องทางให้อากาศเข้าเลย แต่พอเป็นเคส เราจะมีช่องมีตะแกรงต่างๆนะครับ ให้ลมเข้าได้ พอเป็นแบบนี้เราติดแค่เฉพาะพัดลมดูดออกอย่างเดียว อ่า แล้วพอพัดลมมันดูดออกที่นี่ เมื่อพัดลมหมุนเอาอากาศที่อยู่ในเคสออกไป เท่ากับว่าความดันด้านในนี้จะน้อยกว่าความดันด้านนอกเล็กน้อย เมื่อมีความดันที่ต่ำกว่าด้านนอกเกิดอะไรขึ้น อากาศที่อยู่ด้านนอกที่มีความดันมากกว่า ก็พยายามหาทางเข้าไปแทนที่นะครับ ตามกฎของฟิสิกส์ สสารทุกอย่างต้องการที่อยู่นะครับ อากาศข้างนอกก็พยายามไหลเข้าไป พอเป็นแบบนี้เราติดดูดอย่างเดียว อากาศที่อยู่ภายในหรือลมที่อยู่ภายในออกไป ลมที่อยู่ข้างนอกก็เข้าไปแทนที่ ซึ่งถ้าหากเราวัดที่นี่ได้ สิบ ซี เอฟ เอ็ม เท่ากับว่าด้านขาเข้าก็ต้องเข้า สิบ ซี เอฟ เอ็ม นะครับ ซึ่งในกรณีนี้ ให้ผลดีกว่าในแบบเป่าเข้าอย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดเรามองตรงนี้เพราะอะไร เพราะว่าเราเอาพัดลมเป็นตัวควบคุมด้านขาออกว่าออกสิบ ขาเข้ายังไงซะ เข้าสิบแน่นอนหากมันมีช่องมากพอ ซึ่งมันจะเป็นไปไม่ได้ที่ออกสิบแล้วเข้าเก้ามันหายไปไหน ออกสิบแล้วเข้าห้า ซี เอฟ เอ็ม มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะออกมาสิบถ้าออกมาสิบแล้วเข้าห้าเอาจากไหนอีกห้านะครับ ดังนั้นถ้าที่นี่ในกรณีดังนั้นในกรณีของดูดออกอย่างเดียว ออกสิบยังไงซะก็ต้องเข้าสิบและเป็นไปไม่ได้ที่ดูดออกอย่างเดียวแค่สิบแล้วมันจะเข้าไป ยี่สิบ ซี เอฟ เอ็ม ซึ่งมันจะเข้าไปได้อย่างไรนะครับ นี่คือจุดเด่นอย่างหนึ่งของดูดออกอย่างเดียว แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราติดตั้งพัดลมดูดออกเยอะๆ แล้วมันจะดีกว่าเป่าเข้าเยอะๆ หรือว่าเป่าเข้าน้อยๆ แล้วดูดออกเยอะๆ ซึ่งที่ผมอธิบายไปตรงนี้คงพอจะเริ่มเข้าใจหรือเห็นภาพบ้างแล้วล่ะสำหรับหลายๆท่านตรงที่ว่าในกรณีที่เราติดตั้งพัดลมแบบดูดออกอย่างเดียวนะครับ ไม่มีพัดลมเป่าเข้าเลย ยังไงซะผลที่ได้ก็แทบจะไม่แตกต่างหรืออาจจะเหมือนกันขึ้นอยู่กับการออกแบบเคสของแต่ละตัว แต่สิ่งที่ดีกว่าของพัดลมดูดออกอย่างเดียวก็คือออกเท่าไหร่มันเข้าเท่านั้นแน่นอนเพราะต้องเข้าไปแทนที่ แต่ถ้าเป็นในกรณีของเป่าเข้าอย่างเดียว มันจะไปสูญเสียกับการสร้างความดันภายในเคส แล้วช่องของเคสที่ออกมาบางทีมีน้อย ก็จะออกได้น้อยกว่าขาเข้าเล็กน้อย เหมือนกับว่านะครับเรามีก๊อกน้ำช่องของเคส เวลาที่ท่อน้ำใหญ่ก็จริง แต่ก๊อกน้ำพอเราเปิดนิดเดียวก็ออกได้น้อย ขาเข้าอาจจะมาเยอะ แต่ถ้าเกิดเราเปิดก๊อกน้ำเยอะๆ น้ำก็ออกได้เยอะ แต่หากว่าพัดลมที่เราติดตั้งแบบเป่าเข้าอย่างเดียว มีความดันค่อนข้างสูง มันก็สามารถสร้างแรงดันภายใน เพื่อให้อากาศภายในหนีออกไปได้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าดูบทสรุปตรงนี้ก่อนนะ บทสรุปในแบบเป่าอย่างเดียวนะครับ คือต่อให้คุณไม่มีพัดลมดูดออกเลย จะอย่างไรแล้วคุณเป่าเข้าไปยังไงซะ อากาศก็พยายามหาทางหนีออกไปตามช่องต่างๆที่มีอยู่ในเคสนะครับ อากาศก็พยายามหนีออก หนีออก หนีออก ตามที่ผมบอกไปแล้วว่า หากว่าช่องของเคสของเรามีมากพอโปร่งพอนะครับ ตะแกรงไม่ทึบจนเกินไป นี่ มันหาทางออกของมันเองอยู่แล้ว เข้าเท่าไหร่ มันก็ออกเท่านั้นเหมือนกัน แต่อาจจะใช้เวลานานกว่าเท่านั้นเองนะครับ และตามที่ผมบอกไปพอบอกว่าถ้าเกิดใช้เวลานานกว่า เท่ากับว่าอากาศร้อนออกได้ช้ากว่าในแบบดูดออกอย่างเดียวนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเป่าเข้าอย่างเดียวแล้ว ลมร้อนที่อยู่ในเคสจะไม่ออก ซึ่งจำนวนมากจะมองกันว่า หากมีการติดตั้งพัดลมแบบเนี่ยเป่าเข้าอย่างเดียว มันไม่ดี เพราะว่าลมร้อนไม่มีทางออก ไม่รู้มันจะออกทางไหน ซึ่งนะครับเคสของเรามีช่องเยอะแยะไปหมด มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณเป่าเข้าแล้ว ลมมันจะเข้าไปขัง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 อยู่ข้างในเรื่อยๆเรื่อยๆ ความร้อนอบสะสมอยู่เรื่อยๆ อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ เป่าเข้าอย่างเดียว มันก็พยายามหาทางออกของมันเอง ดูดออกอย่างเดียว นี่ ดูดออกอย่างเดียว ลมเย็นก็พยายามไหลเข้าไปแทนที่ดูดออกเท่าไหร่ ดูดออกมาสิบ ก็เข้าไปสิบ ถ้าเข้าใจตรงนี้นะครับ พอจะเห็นภาพแล้วนะ ว่าระหว่างเป่าออก ดูดออก เป่าเข้าหรือดูดเข้า ผลที่ได้จริงๆแล้วอ่ะ แทบจะไม่มีความแตกต่างกันเลย ขึ้นอยู่กับเคสของแต่ละคน ขึ้นอยู่กับ Airflow ภายในเคส ขึ้นอยู่กับการจัดตำแหน่งของการ์ดจอของเมนบอร์ด เคสบางตัวเมนบอร์ดตีลังกา บางคนมีอุปกรณ์อยู่ภายในเยอะบังทางลมอะไรแบบนี้นะครับ สิ่งที่ส่งผลเต็มๆจริงๆ ไม่ใช่เรื่องของอุณหภูมิ แต่เป็นเรื่องของฝุ่น เพราะถ้าเกิดว่าเราดูดออกมากกว่า เคสของเราจะกลายเป็น negative pressure หรือว่าความดันลบ แต่หากว่าเราเป่าเข้าอย่างเดียว เคสของเราจะเป็นความดันบวกหรือว่า positive pressure ซึ่งเรื่องของความดันบวก ความดันลบ ติดตามชมในเทปต่อไป และยังไม่จบนะครับ ตรงนี้ผมยังมีคำขยายความในกรณีที่มีการติดตั้งนะครับ ทั้งเข้าและออก หากว่าอย่างใดอย่างหนึ่งมากกว่าแบบไหนดีกว่า ตรงนี้นะครับ จะตรงประเด็นกับหัวข้อมากที่สุด ส่วนช่วงแรกที่อธิบายไป เป็นการปูพื้นฐานทางฟิสิกส์ให้เข้าใจว่า ติดตั้งพัดลมแบบเป่าเข้าอย่างเดียว ลมมันก็ออกได้นะครับ หรือติดตั้งพัดลมแบบดูดอย่างเดียว ลมมันก็เข้าได้ เพราะว่าเคสของเรามีช่องเยอะแยะไปหมด และคราวนี้ในกรณีของการใช้งานจริงที่มีการติดตั้งพัดลมทั้งแบบเป่าเข้าและดูดออก ซึ่งบางท่านบอกว่าเนี่ยติดพัดลมดูดออกเยอะๆให้มากกว่าขาเข้าดีกว่ามันจริงไหม เรามาดูคำตอบกันนะครับ ตรงนี้ผมมีในแบบพัดลมที่เป่าเข้ากับดูดออก ซึ่งตัวอย่างที่จะยกก็แบบว่าง่ายๆ เช่นว่าพัดลมดูดออกที่ผมติดตั้งที่นี่ ห้าสิบ ซี เอฟ เอ็ม นะ และพัดลมเป่าเข้าที่เข้าไปที่นี่ ถ้าเกิดเราดูมันคือสเปคข้างกล่อง สมมุติว่าสเปคข้างกล่องคือ ยี่สิบ ซี เอฟ เอ็ม ซึ่งจำนวนมากมองกันแบบนี้มองว่าติดตั้งพัดลมที่ดูดออกอะให้แรงๆ เยอะๆไว้ก่อน ส่วนพัดลมขาเข้าไม่ต้องเยอะมาก และถ้าเป็นในกรณีแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ พัดลมดูดออกตรงนี้ถ้าเราวัดกันที่แบบว่าลมออกมาจริงๆ ได้ ห้าสิบ ซี เอฟ เอ็ม พัดลมเป่าเข้าเป่าได้แค่ ยี่สิบ ก็จริงนะครับ เข้าที่นี่ ยี่สิบ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเข้า ยี่สิบ แล้วออก ห้าสิบ นะ เพราะอะไรนะครับ มันก็มีทางอื่นที่ให้ลมเข้าอีก เพราะเคสของเรายังคงมีช่องเยอะแยะไปหมดด้านบนด้านล่าง ด้านข้างหรืออะไรก็ตาม ถ้าเป็นแบบนี้ที่ผมพูดไปเหมือนกับว่าเป็น negative pressure นะครับ ก็คือเมื่อพัดลมที่เราติดตั้งที่นี่และสุทธิแล้วว่าดึงออกมาเราวัดจากด้านนอกออกได้ ห้าสิบ นะครับ พัดลมที่คุณติดตั้งที่เนี่ย ยี่สิบ มันจะกลายเป็นตัวถ่วงขึ้นมาทันที ในกรณีที่สมมุติว่านี่คือกล่องเหล็กทึบๆนะครับ กล่องเหล็ก กล่องเหล็กทึบๆเลยนะ พัดลมที่นี่ ยี่สิบ ซี เอฟ เอ็ม ก็จริง แต่ถ้าเกิดพัดลมที่ดูดออก ห้าสิบ อย่างไรแล้ว ตรงจุดนี้ก็ต้องเข้า ห้าสิบ เพราะอะไร เพราะว่าถ้ามันออก ห้าสิบ นะครับ มันต้องเข้า ห้าสิบ มันเป็นไปไม่ได้ที่ออก ห้าสิบ แล้วมันเข้าที่นี่ตามสเปค ยี่สิบ และบางท่านเริ่มสงสัยแล้วว่ามันเข้าไป ห้าสิบ ได้อย่างไรนะครับ ในกรณีที่แม้ว่าเคสของเราจะเป็นกล่องเหล็กทึบ ก็คือเมื่อที่นี่แรงมาก ตรงจุดนี้พัดลมตัวนี้นะครับทำงานของมันได้ ยี่สิบ ก็จริง แต่ด้วยความแรงของตัวนี้มันก็ดูดอากาศเข้ามาได้มากขึ้นนะครับ เหมือนกับว่าพัดลมตัวนี้แทบไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย เอาพัดลมตัวนี้ออก ถ้าวัดที่นี่ได้ ห้าสิบ มันก็เข้า ห้าสิบ แม้ว่าจะไม่มีพัดลมตรงนี้ก็ตามที และในทางตรงกันข้ามนะครับ ในทางตรงกันข้าม หากว่าเราติดตั้งพัดลมที่นี่ ห้าสิบ ซี เอฟ เอ็ม และพัดลมของเราดูดออก ยี่สิบ ซี เอฟ เอ็ม นะครับ วัดจากด้านนอกชัวร์ๆแล้วนะว่าเข้าสุทธิ ห้าสิบ นะครับ พัดลมตัวนี้สเปคอาจจะต้อง เจ็ดสิบ ถึงจะสามารถเข้า ห้าสิบ ได้นะครับ พอเข้า ห้าสิบ ออกที่นี่แค่ ยี่สิบ หากว่าพัดลมตัวนี้ดูดออกได้แค่ ยี่สิบ จริงๆนะครับ เท่ากับว่าจะเป็นตัวกั้นความสามารถของขาเข้ามอมันพอมันกั้น มันก็จะเข้าได้แค่ ยี่สิบ ซี เอฟ เอ็ม นี่คือข้อดีหากว่าคุณติดตั้งพัดลมดูดออกมากกว่า เพราะชัวร์ว่าลมจะเข้าไปในเคสได้มากกว่า แต่พอเป็นในโลกของความเป็นจริง คุณติดตั้งที่นี่ ห้าสิบ นะครับ พัดลมตัวนี้ดูดออกได้ ยี่สิบ ก็จริง แต่อย่าลืมว่าเคสของคุณยังมีช่องให้ลมออกอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ลมมันก็สามารถมาออกที่นี่ได้นะ ลมก็มาออกที่นี่นะครับ ลมมาออกที่นี่ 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 ลมมาออกด้านหน้าตรงนี้ด้านบน เพราะอะไร เพราะมันพัดลมตัวนี้แรงเอาลมเข้าได้ ห้าสิบ ซึ่งพอออกสุทธิอาจจะออกที่นี่ ยี่สิบ มาออกที่นี่ สิบ ออกที่นี่ สิบ ออกที่นี่ สิบ รวมกันเป็น ห้าสิบ เพราะอะไร เพราะเราวัดขาเข้าสุทธิแล้วว่านะครับ เข้าไป ห้าสิบ ถ้าเข้าไป ห้าสิบ มันก็ต้องออกมา ห้าสิบ มันไม่ได้ไปหายนะครับ อยู่ๆมีหลุมดำอยู่ภายใน วูบ ดูดลม วัดออกมา เอ๊ะ ทำไมออกมาได้แค่ ยี่สิบ แต่เข้า เข้าอยู่ตลอดเวลา ห้าสิบ แสดงว่ามันมีหลุมดำ มีอีกมิติหนึ่งไปหลุดนะครับ ไปโผล่ที่ดาวเสาร์อะไรแบบนี้เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นพอเห็นภาพแบบนี้แล้วนะครับ คงจะเริ่มเข้าใจแล้วนะว่า ติดตั้งพัดลมนะครับ ดูดออกแรงกว่ามากๆก็ตามนะ พัดลมด้านขาเข้าแรงน้อยกว่า ก็เท่ากับว่าคุณไปดูดลมผ่านช่องทางอื่นๆเข้ามา ในบางครั้งที่คุณต้องการให้ลมออก แต่มันอาจจะกลายเป็นลมเข้า และถ้าเกิดเป่าเข้าเยอะๆ ลมก็จะหนีออกทางอื่นได้ แม้ว่าพัดลมดูดออกของคุณจะมีความสามารถดูดลมออกได้น้อย และหากถามว่าแบบไหนดีล่ะ คำว่าสมดุลที่หลายๆคนถามหากันน่ะ มันไม่มีอยู่จริงในโลกของความเป็นจริง มันเป็นได้เพียงแค่ไอเดียนะครับ เบติก หรือว่าอุดมคติเท่านั้นเอง ซึ่งอย่าคิดเยอะตรงนี้นะครับ ตามที่พูดไปในช่วงแรกนะว่าเราติดตั้งพัดลมเคสเป่าเข้าอย่างเดียว ก็ระบายความร้อนถ่ายเทความร้อนได้ ดูดเข้าอย่างเดียว ก็ระบายความร้อนระบายอากาศถ่ายเทอากาศได้ เช่นเดียวกัน แต่ถ้าให้ดีก็คือให้มันช่วยๆกัน ตัวหนึ่งดูดออกตัวหนึ่งเป่าเข้า ถ้าทั้งคู่สเปคเหมือนเหมือนกัน ก็เท่ากับว่ามันอยู่ใกล้เคียงสมดุล แต่มันไม่มีคำว่าสมดุลก็คือช่วยๆกันตัวนี้ช่วยดูดเข้า ช่วยเป่าเข้า ตัวนี้ช่วยดูดออก เท่ากับว่าเหมือนกับว่าทำให้สเปคของพัดลมนะครับทำงานได้ตามสเปค เช่นที่นี่ระบุว่า เจ็ดสิบ ถ้าหากเราไม่มีดูดออก มันอาจจะเข้าได้แค่ ห้าสิบ แต่พอเรามีพัดลมดูดออกที่เป็น เจ็ดสิบ ซี เอฟ เอ็ม ด้วยนะครับ หมายถึงสเปคนะ หมายถึงสเปค กลายเป็นว่ามันเข้ามาเอื้อเข้ามาช่วย ตรงนี้สามารถดูดได้ตามอาจจะเป็นตามทฤษฎี เจ็ดสิบ เพราะตัวนี้ช่วยดูดออกตามทฤษฎีได้ เจ็ดสิบ ก็เท่ากับว่าเข้า เจ็ดสิบ ออก เจ็ดสิบ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ สมมุติว่าเราติดพัดลมที่นี่ หนึ่งร้อย แล้วถ้ามันยังเข้า เจ็ดสิบ มันจะออก หนึ่งร้อย ไม่ได้ เข้า เจ็ดสิบ ก็ออกได้แค่ เจ็ดสิบ ซึ่งการติดตั้งพัดลมตรงนี้ในแบบสมดุลก็คือช่วยให้มันมีลมออกได้ตามสเปคหรือใกล้เคียงกับสเปคของพัดลมมากที่สุดเท่านั้นเอง แต่สิ่งสำคัญที่สุดมากกว่าการติดตั้งพัดลมดูดออกมากกว่าติดตั้งพัดลมเป่าเข้ามากกว่าก็คือ อ่า รูปแบบนะครับของเคสของคุณว่าเคสของคุณมีช่องมากขนาดไหนการติดตั้งอุปกรณ์หรือการออกแบบของเคส เคสบางตัว Airflow ไม่ดี ดูดออกมาก ลมเข้าได้น้อย เพราะว่ามีมีซอกมีช่องมีรูให้เข้าน้อย ซึ่งมันก็ไม่ได้ดูดออกมากได้ เพราะอะไร เพราะในเมื่อเข้าได้น้อย มันก็จะออกได้น้อย แต่สิ่งที่สำคัญที่ผมบอกไปแล้วนะครับ เทปต่อไปเรื่องของ positive pressure และ negative pressure ก็คือความดันบวกกับความดันลบจะมีผลค่อนข้างชัดเจนกับเรื่องของการติดพัดลมดูดออกมากกว่า และติดพัดลมเป่าเข้ามากกว่านั่นเอง เทปนี้อาจจะดูเหมือน อ่า ใช้เวลาค่อนข้างเยอะ ยากต่อความยากยากต่อการทำความเข้าใจของบางท่าน แต่หากว่าคิดตามตั้งแต่ต้นที่ผมปูพื้นไปนะครับ เป่าเข้าอย่างเดียวดูดออกอย่างเดียว คิดว่าน่าจะเริ่มเห็นภาพและเข้าใจแล้วว่ามันไม่มีแบบไหนดีกว่า ดูดออกเยอะๆ ไม่ได้ดีกว่าเป่าเข้าเยอะๆ และอย่าลืมพัดลมของแต่ละคนสเปคแตกต่างกัน เคสของแต่ละคนรูปร่างหน้าตาการออกแบบแตกต่างกัน ดังนั้นสิ่งที่จะให้ผลดีที่สุดกับเราก็คือทดลองด้วยตัวเองจากของที่มีอยู่ ลองดูว่าเคสของเราเหมาะแบบไหน ติดตั้งดูดออกจำนวนเท่านี้ตัว เป่าเข้าเท่านี้ตัว หรือดูดออกมากกว่าเป่าเข้าเป่าเข้ามากกว่าดูดออกนะครับ ตำแหน่งต่างๆ ตำแหน่งการติดตั้งก็มีผลทั้งหมด ซึ่งต้องลองด้วยตนเองว่าแบบไหนให้ผลดีที่สุดกับเรานะครับผมโอเค ใช้เวลาไปค่อนข้างเยอะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากและกันนะครับ ที่แวะเวียนกันเข้ามารับชม หากมีข้อสงสัยคำแนะนำติชมอะไรต่างๆเพิ่มเติมทิ้งได้ในคอมเมนต์ด้านล่าง วันนี้คงมีอะไรแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันครับผม บายครับ
Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do.